สวัสดีครับแฟนเพจซ้งเทอร์โบนะครับ ตัวนี้มากันเพียบเลยนะฮะ เป็นเทอร์โบยอดฮิตที่ขายดีนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับรถ SUV ปั๊มสาย common rail ใส่ได้หมดนะฮะตัวนี้เป็น 3,000 ปาก 44 ซิ่งทั้งลูกนะครับเป็นใบ billet 6 ใบครับผม ตัวนี้รับ boost ได้ 55 ปอนด์นะครับ แต่เราใช้ไม่ต้องถึงก็ได้ครับแล้วแต่กำลังรถที่ลูกค้า ทำมานะครับรถเดิมก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้เป็น 3,000 ปาก 44 นะครับ จะเป็นไส้ 04 นะฮะใบ billet ซิ่งทั้งตัวนะครับ billet 6 ใบซ้อนนะครับใบคู่ ท้ายตัวนี้จะอยู่ 12 ใบนะครับ ติดบูทไวครับ ติดบูทประมาณ 1,500 1,600 ก็ติดแล้วนะครับ ไม่ต้องรอรอบกันเลย โมดิฟายมาตัวนี้ขาย หลายลูกครับเดือนหนึ่งหลายลูกมากอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้สั่งที่ลงมาเลยครับงานสีโกศักนะครับ ช่วยกันคิดช่วยกันทำ แรงแน่นอนครับ รับประกัน3 เดือนเต็มนะครับทุกกรณีครับ รั่วซึมขาดฟาดหอนได้หมดครับเคลมให้เลยนะครับ สนใจโทรมานะครับ 0851547180 ครับซ้งเทอร์โบลำลูกกาคลอง 4นะฮะ ถ้าดูในเพจบอกเลยครับเดี๋ยวมีส่วนลดให้นะครับมีส่วนลดให้ทุกท่านนะฮะ ส่วนราคาก็โทรถามกันได้เลยนะครับ มีให้ครับหรือไม่ก็มีหลายรุ่นครับเขา header ก็มีนะครับ เขา header มีทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่นเลย เทอร์โบก็มีทุกรุ่นทุกแบบนะครับลองดูกันได้สนใจโทรมาได้เลยนะครับเทอร์โบเดิมก็มีราคาส่งให้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ